ผมกำลังจะเล่าเรื่องจริง ซึ่งเป็นเรื่องของความซื่อสัตย์ในความรักของผู้ชายคนหนึ่ง คนที่มีเงินและทรัพย์สินมากกว่างบประมาณของไทยในแต่ละปีที่เพิ่งเสียชีวิตลงไป พร้อมกับความซื่อสัตย์ที่เขามีต่อคนที่เขารักในวันที่เขาแทบไม่มีเงิน ผมกำลังพูดถึงมหาเศรษฐีรัตันทาทาที่เพิ่งเสียชีวิตลงในวัย 86 ปีเมื่อสัก 2 วันที่แล้ว เจ้าของอาณาจักรทาทาในประเทศอินเดีย ตั้งแต่ของใช้ประจำบ้านจนถึงอุตสาหกรรมหนัก เช่นรถทรัค ไม่เว้นแม้กระทั่งโรงแรม การเงิน และธุรกิจอีกมากมาย แทบจะเป็นชีวิตประจำวันที่ชาวอินเดียกว่า 1,400 ล้านคน จะต้องใช้ Product ภายใต้แบรนด์ทาทาหรือแบรนด์ลูกต่างๆ ตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมา และไม่ใช่จนถึงก่อนที่คุณจะปิดตานอน แต่มันเข้าไปในฝันด้วยซ้ำ หลายๆท่านคงรับทราบรับรู้เรื่องราวของมหาเศรษฐีผู้นี้ในมุมอื่นๆไปแล้วมากมาย แต่ผมกำลังจะพูดถึงมุมแห่งความรักที่เขาอาจจะเป็นหนึ่งเดียวในโลก ย้อนกลับไปเมื่อชายคนนี้อยู่ที่สหรัฐอเมริกา และได้มีความรักกับหญิงชาวอเมริกันคนหนึ่ง ช่วงนั้นเขาก็ยังเป็นวัยรุ่น ความรักครั้งนี้มันยิ่งใหญ่ขนาดที่เขาทั้งสอง plan ที่จะแต่งงานกัน ขณะนั้นเอง grandmother หรือย่าของรัตันทาทาได้เกิดล้มป่วยลง จึงทำให้นายทาทาจำเป็นที่จะต้องบินกลับไปอินเดียเพื่อที่จะไปดูแลคุณย่าของเขา จริงๆแล้วแฟนของเขาก็มีแผนที่จะตามไปเพื่อที่จะแต่งงานกับนายทาทาที่ประเทศอินเดีย ในระหว่างนั้นบังเอิญเกิดเหตุการณ์ไม่สงบระหว่างอินเดียและประเทศจีน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเกิดขึ้นอยู่ในหุบเขา ซึ่งห่างไกลจากตัวเมืองมากนัก เหตุการณ์สู้รบกันครั้งนี้ไม่ได้มีผลกระทบต่อคนส่วนใหญ่ในอินเดีย แต่ข่าวที่ออกไปถึงชาวอเมริกัน มันดูน่ากลัว มันถูกตีความว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่หลวง และด้วยเหตุนี้ทำให้พ่อแม่ของผู้หญิงเป็นห่วงที่จะส่งลูกสาวตัวเองไปแต่งงานกับนายทาทาที่ประเทศอินเดีย และต่อมาผู้หญิงคนนั้นก็ได้แต่งงานกับชาวอเมริกันทำให้นายทาทารู้สึกผิดหวังและไม่เคยแต่งงานจนถึงวินาทีสุดท้ายแห่งชีวิต แม้ภายหลังเขาได้พยายามดูใจกับผู้หญิงอีก 2-3 คน แต่เขาก็รู้ตัวดีว่าเขาไม่สามารถที่จะแต่งงานใช้ชีวิตอยู่กับคนอื่นได้ ยกเว้นความรักที่เกิดขึ้นที่อเมริกา คุณเห็นไหมครับว่าความรักมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน loyalty หรือความซื่อสัตย์ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทุกคนจะมีได้ และทรัพย์สินส่วนใหญ่ของเขาประมาณ 100,000 ล้านเหรียญหรือประมาณ 3.5 ล้านล้านบาท เขาได้บริจาคให้กับการกุศล ถ้าคุณเป็นนายทาทา คุณจะมั่นคงในความรักแบบเขาหรือไม่ And that's 1 minute with Ram. See you next time.